ครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาดูตอนนี้แมคโครของกรมชลประทานก็ได้ หาทำการรื้อผนังปูน ผนังปูนขุดลอกคลองมาถึง หน้าบ้านของแอดมินแล้วนะครับเกือบแล้วนะครับ อันนี้ คิดว่ามือเหล็ก มือเหล็กกำลังทำงาน เขารื้อโครงสร้างของผนังปูนนะครับ ไวมากนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงแล้วนะฮะพี่น้องรถปูน รถปูนที่แมคโครฝั่งนู้นย้อนแสงนะพระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะ อ่านี่เป็นฝ่ายขุดลอกหรือผนัง ผนังคอนกรีตเก่าของคลองนะครับ เกือบจะสุด สุดสุด สุดสายท้ายคลองแล้วนะครับโอ้อากาศตอนนี้ร้อนนะครับ อ่าตอนนี้ก็รื้อมา อ่ารื้อมาเรื่อยๆเกือบสำเร็จแล้วนะครับ เกือบจะสุดซอยแล้วนะครับ อ่าเกือบถึงบ้านแล้วนะครับ อ่าต่อไปก็จะได้คลองใหม่ อ่าคลองใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม อ่ามีปริมาณความจุของน้ำมากกว่าเดิมนะครับ ฝุ่นต้องหลบมาทางนี้นะครับไม่งั้นฝุ่น ฝุ่นดินฝุ่นปูนนะครับ ไปใกล้ไม่ได้ มือเหล็กเนี่ยแข็งแกร่งนะพี่น้อง แผ่นปูนก็หนัก แต่ว่าเจอมือทิ่มไปปึ้งปึ้ง อืม อันนี้ส่วนนี้อันนี้ก็ แมคโครแรกเป็นฝ่ายลอก ผนังปูนเก่านะครับพร้อมปรับแต่ง แมคโครคันที่สองก็เป็นฝ่าย จัดทำเรียกว่า ปรับหน้าดิน ปรับหน้าดินเพื่อ เรียงแบบให้ปูน สามารถเทปูนได้ อย่างสวยนะพี่น้องเมื่อวานผมก็ไปถ่ายตรงนั้นนะฮะ ตรงสะพานตอนนี้ก็ ฝ่ายช่างที่แบบของกรมชลเนี่ยเขาก็ ไล่ไล่ทำมาตามลำดับนะฮะ วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็น่าจะมาเกือบถึงสามแยกนี้นะฮะอันนี้ก็ไวนะไวมากเลยนะครับ การทำงานทีมงานแมคโครสองคัน มาถึงตรงนี้ก็ไว คนขับฝีมือนะครับ ฝีมือในการตัก ตัก เกือบสุดแล้วนะครับ สงสัยเขาคงลอกให้สุดวันนี้นะครับ โอ้ ผนังปูนนี่หนาพอสมควรพี่น้อง แผ่นหนาพอสมควรนะครับ ลอกแล้วก็เกลี่ยไปด้วยลอกแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยไปด้วยในตัว ก็ดีใช้แผ่นปูนนะฮะ ไปเป็นโครงสร้างของถนน เวลารถ บรรทุกวิ่ง บนคลอง ดินก็จะไม่ทรุดนะครับ หรือ อือหือ อืม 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 อืม